สวัสดีครับ วันนี้น้ากบพาเพื่อนๆมาที่ ป้าบุญคาเฟ่ครับผม ก็เป็นคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ที่พัทยานะครับ คาเฟ่ป้าบุญมีอะไรบ้างนะครับ ตามน้ากบมาเลยนะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้ากบพาเพื่อนๆมาที่ ป้าบุญคาเฟ่ครับผม ก็เป็นคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ที่พัทยานะครับ เลยด่านมานิดเดียวนะครับ ก็จะเจอคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ เป็นป้าบุญ คาเฟ่ครับผม โอเค คาเฟ่ป้าบุญมีอะไรบ้างนะครับ ตามน้ากบมาเลยนะครับ ก็คาเฟ่จะเป็นแบบนั่งชิลๆริมสระที่มีปลาคาร์ฟนะครับนี่ปลาคาร์ฟเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ภายในว่าน่ามาเที่ยวแค่ไหนนะครับผมตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนกลางก่อนนะครับ ว่ามีปลาเยอะแค่ไหนนะครับ มาดูตาม มาทางนี้กันนะครับ ครับ เพียบเลย มีไดไอซ์ด้วยนะฮะนี่สวยงามครับผม ตามเลยมาดู งามครับผม ยอดครับ โอ้ย น่ารักมาก ปลาค่อนข้างเชื่องมากเลยนะครับ <coughs> ปลาค่อนข้างเชื่องมากเลยนะฮะนี่ตัวนี้สวยงามมากเลยนะฮะ โอเค ไปที่อื่นกันบ้างครับ ครับผมก็ส่วนบริเวณนี้นะครับ เป็นส่วนของคาเฟ่ของป้าบุญคาเฟ่นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ด้านใน
ครับเดี๋ยวเรามาดูโซนในห้องแอร์กันอีกครั้งนะครับ ว่าเมื่อเปิดประตูไปแล้วนะครับ จะเจออะไรกันบ้างนะครับ ก็ในโซนห้องแอร์นะครับ ก็จะมีโต๊ะ ให้เลือกตั้งหลาย ๆ มุมมากมายเลยนะครับ ก็ในโซนห้องแอร์นี้นะครับ ก็จะเป็นจุด ซื้อเครื่องดื่มชากาแฟ ต่างๆนะครับ ก็ให้มาสั่งบริเวณนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในโซนห้องแอร์นี้จะมีจุดขายอาหารปลาคาร์ฟด้วยนะครับ ราคาขวดละ 25 บาทนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นขนมหวานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้ก เบเกอรี่ต่างๆนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ให้มาสั่งบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านอื่นนะครับก็จะประดับไปด้วยขวดไวน์นะครับ บนฝาผนังนะครับ ก็สวยงามมากมายเลยนะครับ ก็ให้มาเลือกมุมนั่งในโซนห้องแอร์กันได้เลยนะครับ
ครับผมตอนนี้ครอบครัวน้ากบนะครับ ก็ได้โซนนั่ง outdoor แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณที่ครอบครัวน้ากบไปนั่งบริเวณ outdoor นะครับ เป็นซุ้ม ริมน้ำนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตามไปดูนะครับ นู่นนะครับครอบครัวน้ากบอยู่บริเวณนู้นนะครับ เป็นโซน outdoor นะครับ ตรงบริเวณนู้นนะครับ เหมาะกับการนั่งประมาณ10ท่านนะครับ ส่วนโซนอื่นก็มีทั้ง โซนซุ้มเล็ก ๆ นะครับ นั่งได้ประมาณ6ท่านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นซุ้ม6ท่านนะครับส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวหลบพนักงานก่อนนะครับ นี่ครับ พนักงานคอยเสิร์ฟ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เรากำลังจะข้ามฝั่งนะครับ เป็นสะพานหินนะครับ สวยงามครับผม นี่ครับโซน อาหารอยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้คือโซนที่มานั่งนะครับ ก็ตรงนี้ได้ประมาณ20ท่านเลยนะฮะ ส่วนโซนอื่นนะครับ โซนนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะครับผม ฝั่งนี้นะครับก็จะมีสนามเด็กเล่นนะครับ แล้วก็มีซุ้ม บริเวณนี้เป็นโต๊ะนะครับ ไม่ใช่โต๊ะนั่งแบบโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะนั่ง ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นเหมือนกันนะครับผม
นี่นะครับ ก็คาเฟ่นี้เหมาะกับเด็กและผู้ใหญ่เลยนะครับ ก็มีปลาคาร์ฟให้ชม ริมน้ำอย่างสวยงามมากๆเลยนะนี่เด็กเล่นชิงช้าอยู่นะครับผม ป้าบุญคาเฟ่นี้จัดสวนได้สวยงามมากๆเลยนะครับน่ามาท่องเที่ยวกันมากเลยนะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบ้านพักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นบ้านพัก อ๋อเป็นห้องคาราโอเกะครับผม เป็นห้องคาราโอเกะ VIP เลยนะครับ มีหลายหลังเลยนะครับก็ประมาณ 1 2 3 4 5 5 หลังครับผม นี่นะครับ ขออนุญาตเข้าไปชมนิดนึงนะครับนี่คือบรรยากาศห้องคาราโอเกะนะครับของป้าบุญคาเฟ่ครับผม อันนี้คือน่าจะอยู่ระหว่างการทำความสะอาดครับ ส่วนนี้คือห้องน้ำครับผมแยกหญิงชายชัดเจนครับสวยงามครับ ห้องน้ำสวยงามมากๆเลยนะฮะ สีสันสวยงามเลยนะครับมาดูลานจอดรถนะครับลานจอดรถ โซนมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้คือโซนรถยนต์นะครับมีทั้งข้างหน้านะครับที่อยู่ริมถนน มอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็ อยู่ด้านในนะครับปลอดภัยหน่อยนะครับ นี่ลานจอดรถรองรับได้ หลายร้อยคันเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้เราดูฝั่งทิศเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูฝั่งทิศใต้กันบ้างนะครับมาดูด้วยกันนะครับ ทางด้านโซนทิศใต้นะครับก็จะจัดสวนคล้ายๆกันนะครับ ก็รูปแบบเดียวกันเลยนะ นี่ครับจำนวนปลาสระนี้ค่อนข้างใหญ่โตเลยนะครับตัวใหญ่มากเลยนะ นี่ครับใหญ่โตเลยนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่ทางบ่อทิศใต้นะครับ โซนทิศใต้นี่จะไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ
ตอนนี้ไดไอซ์เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่มีตลอดสายเลยนะครับ ตลอดลำธารรอบๆคาเฟ่เลยนะครับนี่ ก็ตอนนี้ 10:30นะครับ ยังพอมีที่ว่างให้นั่งอยู่หลายที่เลยนะฮะ มาได้เลยนะครับ ที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับ เลยด่านเก็บ เงินมานิดนึงนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นกลับมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ถึงคาเฟ่เลยนะ มีป้ายชัดเจนนะครับ ข้างถนน นะครับ ป้าบุญคาเฟ่ครับนี่ ป้ายป้าบุญคาเฟ่ชัดเจนครับผม โอเค โอเคครับ เดี๋ยวน้ากบขอตัวไปรับประทานกาแฟก่อนนะครับผม ครับและนอกจากปลาคาร์ฟแล้วนะครับ ก็ยังมีกระต่ายให้น้องๆมาเดินชมกันนะครับ มาให้อาหารกระต่าย กันนะครับ ก็มีหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ ครับสำหรับน้องกระต่ายนะครับกรงจะอยู่ใกล้ๆกับ เคาน์เตอร์ที่สั่งกาแฟนะครับ อยู่บริเวณติดกับห้องน้ำด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นจุดสั่งกาแฟนะครับ จุดชงกาแฟ นี่นะครับ โอเคครับ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ และนี่คือเมนูของป้าบุญคาเฟ่นะครับ มาดูด้วยกันว่ามีรายการอาหารอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เริ่มจากอาหารเช้านะครับ
เอาหลอดมาให้หน่อยสิป้า
มีสเต็กด้วยนะครับ แล้วก็อาหารอีสานก็มีนะครับ
เองสั่งส้มตำเปล่า
มีส้มตำด้วยนะครับผม
ส้มตำเปล่า เอาเปล่า
ส่วนเมนูนี้นะครับ เป็นเมนู กาแฟและเครื่องดื่มต่างๆนะครับ
ก็แม่บอก เอาน้องเล็กอยากกินส้มตำไม่ใช่เหรอ
กินส้มตำอร่อยอันนี้
ไปกินแล้วนะ
ราคาจับต้องได้นะครับ ไม่แพงจนเกินไปนะครับ กับ การลงทุนของคาเฟ่ของป้าบุญนะครับ ก็ ช่วยมาอุดหนุนแล้วกันนะครับ ที่ป้าบุญคาเฟ่พัทยานะครับ
ชาพีของใครคะ ยิ้มหน่อยค่ะยิ้ม
โอเคครับชากาแฟมาอีกแล้วนะครับ
ชาปูมายัง
นี่นะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย แอลมอนด์เหรอ
เลมอน
แล้วก็โกโก้ปั่น
อันนี้อะไรนะเลมอน
เอมอน
แล้วเหลือ
ตอนนี้ยังขาดอีกประมาณ 2-3 แก้วนะครับยังมาไม่ครบนะฮะ ดูเมนูกันต่อนะครับ นี่ประเภท ปลาทอดนะครับของทอด ประเภทผัดก็มีนะครับ
มาแล้วค่ะปูแม่น่ะ
นี่นะครับเมนูต่างๆนะกบถ่ายให้โดยละเอียดเลยนะครับ
มีแต่โกโก้
โกโก้ของพ่อหมูกาแฟร้อนไม่ใช่เหรอกาแฟร้อนใครอ่ะ
นี่นะครับเมนู signature นะครับนี่
ไม่ใช่ของแม่เหรอ
ครับ
เอาแม่คาปูเย็นน่ะ เออแม่สั่งร้อน เอาแม่
แม่หนูได้ยินร้อน
นี่นะครับ
ร้อนจริงหนูได้ยินค่ะร้อนใช่ปะ
อันนี้เมนูอะไรปลาดิบนี่นะครับเมนูปลาดิบอาหารญี่ปุ่นนะครับเป็นเมนูบุฟเฟ่ด้วยไม่ใช่เป็นเมนูชาบูครับผม
ผมแม่
ของหนูของพ่อด้วย
โอเค เมนูเท่านี้นะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยอาหาร ก็สั่งอาหารมาเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับก็จะมีโกโก้ปั่นนะครับ ชาพริกมะนาวนะฮะแล้วก็ ชาไทย วิปครีมนะครับมีพิซซ่านะครับพิซซ่าแล้วก็กาแฟร้อนนะครับ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะครับน่าทานมากเลยนะฮะนี่มาทานริมน้ำชมปลาครับนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะฮะสวยงามน่าพักผ่อนนะครับนี่ นั่งชิลสบายๆเลยนะครับ มาได้เลยนะครับที่ป้าบุญเอ้ยป้าอะไรนะ ป้าบุญ พัทยานะครับ สุดยอดครับผม
หลังทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็มาให้อาหารปลาคาร์ฟกันได้นะครับ
เร็วให้อาหารปลากันเร็ว
มันจะเกยขึ้นมาบนบกอยู่แล้วเนี่ย รักแค่นี้แล้วนะ
มาแล้วลูกมาแล้วลูก กินอาหารกันแล้วมาแล้วอุ้ยมาเพียบเลยนู่นนู่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว นี่มันเห็นไอ้เนี่ย เห็นขวดเปล่าก็มานะ แต่เราให้ไปแล้วนะครับนี่เราให้จนหมดขวดนะครับขวดละ25 บาทนะครับ มีขายที่เคาน์เตอร์ซุ้มกาแฟนู้นนะครับ25 บาทครับผมนี่ ได้ป้อนอาหารปลานะครับเยอะแยะเลย นะครับ มาแล้วนะครับนี่ โอ้น่ารักมากเลยนะครับ สวยงามด้วย
ครับสำหรับน้องเป็ดทั้งสองตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็น signature ประจำสระนี้เลยนะครับ
ขอบ้างดิขอให้เป็ดบ้างดิ
โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้นะกบนะครับ จะให้อาหารปลานะครับ มีเป็ดมาด้วยนะ วันนี้มีเป็ดมาเป็นเพื่อนปลาด้วยนะครับ นี่นะครับ มาดู การให้อาหารปลาครับที่ ป้าบุญคาเฟ่นะครับผม นี่อุ้ย จิกในมือเลยครับ แย่งปลาปลายังไม่ทันกินเลยนี่ โอ้โหแย่งปลาให้ปลามั่ง เราเนี่ย ไวนักกับเป็ดน้อย ดูดนิ้วเลยนะฮะ ดูดนิ้วนักกบเลยนะครับ นี่นะ โอ้ยมันกินนิ้วกินนิ้วด้วย โอ้ย สวยงามครับผม สนุกมากครับ
จำได้เปล่า โอ้นี่เฮ้ยมันไปโน่นคนว่ะ มัน
ลำดับถัดไปนะครับน้ากบก็จะพาเพื่อนๆไปชมความสวยงามของปลาคาร์ฟแฟนซีที่ใต้น้ำด้วยกันนะครับ ซึ่ง ไม่มีคลิปไหนนะครับที่มาถ่ายใต้น้ำแบบนี้ให้ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับที่รีวิวป้าบุญคาเฟ่โดยการถ่ายทำ ปลาคาร์ฟแฟนซีที่บริเวณใต้น้ำให้ดูกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ
ครับสำหรับป้าบุญคาเฟ่นะครับ อยู่เลยด่านเก็บเงินเข้าเมืองพัทยามาประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็พอถึงบริเวณด้านนู้นนะครับ เลยมานิดนึงนะครับก่อนถึงสะพานที่กำลังก่อสร้างใหม่นะครับ ก็ให้ยูเทิร์นมานี่ได้เลยนะครับ อยู่ติดถนน แล้วก็มาจอดรถตามป้ายนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ที่บริเวณนี้นะครับ มีจุด ชาร์จ รถ EV ด้วยนะครับผม นี่ครับมาได้เลยนะครับป้าบุญคาเฟ่นะครับ พัทยา